สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาเล่า เรื่อง คุณฟองแปรงฟัน ต้องเอาลูกหนึ่ง คุณฟองนักแปรงฟันคุณฟองตื่นเช้าทุกวันคุณฟองแปรงฟันพร้อมกับร้องเพลงฟันบนก็แปรงลงล่างฟันล่างก็แปรงขึ้นบนฟันบนก็แปรงลงล่างฟันล่างก็แปรงขึ้นบน ไม่ตื่นก็ไม่เป็นไร ไม่ตื่นก็แปรงฟันให้ได้คุณฟองแปรงฟันให้เจ้าหมีพร้อมกับร้องเพลงเบาๆ คุณฟองแปรงฟันให้หมีสิคะ
ให้หมีค่ะ
ตรงไหน
อ่า
ฟันบนก็แปรงลงล่างฟันล่างก็แปรงขึ้นลงขึ้นบนฟันบนก็แปรงลงล่างฟันล่างก็แปรงขึ้นบน จนฟันของเจ้าหมีขาวสะอาดเจ้าหมีก็ยังไม่ตื่นฟองไปถึงจึงแปรงฟันให้ทันทีพร้อมกับร้องเพลง
สีชมพู
คุณครูหน่อยลูก
อ่า
ฟันบนก็แปรงลงล่างฟันล่างก็แปรงขึ้นบนฟันบนก็แปรงลงล่างฟันล่างก็แปรงขึ้นบน จนฟันของคุณฮิปโปขาวสะอาดคุณฮิปโปบอกว่าขอบใจขอบใจ คุณฟองบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร พรุ่งนี้จะมาแปรงฟันให้อีกนะ ฟันบนก็แปรงลงล่างฟันล่างก็แปรงขึ้นบนฟันบนก็แปรงลงล่างฟันล่างก็แปรงขึ้นบนจนฟันของคุณปลาทั้งสองขาวสะอาดคุณปลาบอกขอบใจขอบใจคุณฟองบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรุ่งนี้มาแปรงฟันกันอีกนะ คุณฟองไปถึงจึงแปรงฟันให้ทันทีพร้อมกับร้องเพลง ฟันบนก็แปรงลงล่างฟันล่างก็แปรงขึ้นบนฟันบนก็แปรงลงล่างฟันล่างก็แปรงขึ้นบนจนฟันของคุณจระเข้ขาวสะอาด จน คุณจระเข้บอกว่าขอบใจขอบใจคุณฟองบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร พรุ่งนี้มาแปรงให้อีกนะคุณฟองบอกว่าไม่ต้องแปรงฟันฉันถูงาให้ก็ได้ คุณฟองหยิบผ้าแล้วก็ถูงาจนสะอาด
ถูถูถู
คุณช้างบอกว่าขอบใจขอบใจ คุณฟองบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพรุ่งนี้เรามาถูงาให้อีกนะ
เข้าที่ค่ะเข้าที่
คุณฟองแปรงฟันให้เพื่อนทั้งวันจนเหนื่อยพอกลับถึงบ้านคุณฟองอาบน้ำกินข้าว
อ่า เดิน ยืนดีๆค่ะ
คุณฟองนั่งเล่นบนเตียงนอนเล่นบนเตียงแล้วก็เผลอหลับไป
วางไว้
คุณฟองลืมคุณฟองลืมอะไร ฮะคุณฟองลืมอะไร
ลืมอะไรคะ ลืมอะไรคะ
แปรงให้คนอื่นแล้วคุณฟองกินข้าวอาบน้ เพลินไปเลย ลืมทำอะไรคะ โอเค เรื่องคุณฟองแปรงฟันเป็นนิทานเสริมสร้างนิสัยให้เด็กรักการแปรงฟัน แปรงฟันวันละกี่ครั้งคะ วันละ2 ครั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ